สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ วันนี้นะครับผมนะเป็นต่อนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม ในส่วนของนะฮะ Honda Civic FC นะครับ โมเดล สองพันสิบหก สิบเจ็ด นะฮะ ก็ต้องบอกว่า เป็น โมเดลที่ขายดีมากนะครับ ของ Honda นะฮะ ตัวนี้เป็น ตัว E นะฮะ เป็นเกรด เขาเรียกว่าเป็นตัวรองท็อปนะครับ ตัวรองท็อปนะครับ แต่ออปชันก็ต้องบอกว่า พอๆกับตัวท็อปนะฮะ นะครับ ให้ดูรอบคันนะครับ ตัว E นะฮะ จริงๆนะ ถ้าตัวเป็นตัว E เริ่มต้นเลยนะครับ จะไม่มีนะครับ สปอยเลอร์หลังนะครับ แล้วก็สเกิร์ตรอบคัน แต่แต่คันนี้นะครับ คันนี้ให้มาครบเลยนะครับ มันจะเป็น สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ สเกิร์ตด้าน ตรงด้านล่างนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กตัวนี้สวยมากนะครับผม ดาวห้าแฉก แต่ว่าเป็นทรงก้านซามูไรนะครับผม เห็นไหมครับ สวยมากเลยนะครับ มีปั๊มประกับปั๊ม Brembo ให้ด้วยนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อ ถ้าเป็น Honda Civic นะครับ ในโมเดลนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นรหัสตัวถัง เอฟ ดี นะครับ เอฟ ดี เอฟ ซี สิ เอฟ ซี นะครับผม ต่อมาจาก เอฟ บี นะครับ F จะมี F เอฟ ดี เอฟ บี แล้วก็มาตัวสุดท้ายก็คือ เอฟ ซี ในโฉมนี้ ซึ่งนะฮะถ้าเป็นตัว E นะครับ สังเกตง่ายๆจะมีในส่วนของอมือเปิดนะครับ จะไม่ใช่โครเมียม เอางี้ดีกว่า ให้ดูอันนี้ดูง่ายหน่อยนะครับ แต่บางครั้งเขาก็ไปใส่ประกับมาเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะนะครับ แต่หลักๆให้ดูตรงนี้ แล้วก็ ทั่วไปก็คล้ายๆกันนะครับ ดูคล้ายๆกัน แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกตัวนี้เป็นตัว ตัวที่สามารถที่จะสตาร์ทนะครับ สตาร์ทรถนะฮะจากนอกตัวรถได้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจ smart keyless นะ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในนิดนึงนะนิดนึง นะครับ ด้านในนะครับก็ ต้องบอกว่า สวยสวยมากเลยนะครับ คันนี้สวยลงตัวเลยทีเดียวนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ ทรงสปอร์ตนะครับ Civic นี่เป็นรถอีก รุ่นหนึ่งนะครับที่เบาะต่ำนะฮะ เบาะต่ำนะครับ เนื่องจากว่าทรงสปอร์ตแบบนี้เบาะจะต้องต่ำๆหน่อยนะครับ เพื่อความสปอร์ตนะฮะ นั่งแล้วจะดูรู้สึกว่ามีความเท่นะครับ ดูดีอะไรอย่างนี้เนาะนะครับ ในคอนโซลกลางก็จะเป็นในเรื่องของ หน้าจอนะครับ มีแผงแอร์ดิจิตอลนี่ขนาดตัวรองท็อปนะฮะ multifunction พวงมาลัยให้มาแล้ว แอร์แบ็กคู่ด้วยนะครับ ในเรื่องของเบรกนะครับ เบรกก็จะเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับผม เห็นไหมฮะ โฮเบรกได้ด้วยมีระบบเบรกเมื่อเป็นอัตโนมัติก็คือสามารถที่จะถ้าเรา เหยียบอ่าถ้าเราถ้าเราไม่ได้ถ้าเราจอดนะครับผมกดดึงขึ้นเหมือนเบรกมือ ดึงขึ้นก็จะเป็นดึงเบรกมือ กดลงก็จะเป็นปลดเบรกมือนะฮะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ มี push start ให้ด้วยนะครับ push start ที่มีไฟกระพริบด้วยนะฮะเห็นไหมฮะอ่าเห็นไหมครับ ให้ดูเลขไมล์คันนี้หน่อยนะครับ ให้ดูเลขไมล์คันนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเลยละกัน ชูบโหหน้าจออลังการมากฟึบฟึบฟ้าฟึบนี่ เป็นไง เก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับผมโห เรียกได้ว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับแอร์ดิจิตอล นะฮะควบคุม ง่ายเลยเครื่องเสียง ควบคุมจากตรงนี้ได้เลยนะครับ หน้าจอค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดู ในเรื่องของปีนะฮะ ปีโมเดล สองพันสิบหก นะครับผมจดตุลาปี ห้าเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ซีซีเลยเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะนะครับ ในโมเดลของ เอฟ ซี นะครับ จะเป็นตัว หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า ถ้าเป็นตัว เอฟ เค ที่เป็นเป็น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ ก็จะ แรงม้าก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ก็จะเล็กลงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต โอเค นะฮะ อันนี้อยู่คนเดียวขออนุญาตนิดนึง ให้ดูตะเข็บให้ดูความสวยงามของคันนี้นะครับ สังเกตไหมครับ ปึ๊บหัวน็อตนะฮะ หัวน็อตเดิมนะครับ ไม่ขยับนะครับ โอเคดู แก้มข้างอันนี้สี เขาขัดสี <laughs> นะครับ เดี๋ยวเพิ่มเติมเนี่ยให้เขาทำความสะอาดให้แต่เดี๋ยวให้ดูนะครับ สติกเกอร์ต่างๆนะครับ ยังอยู่นะครับ ความสวยงามของห้องเครื่องเห็นไหมครับ ไม่เปื้อนเลยนะครับ แก้มข้างแบบนี้แบบนี้เลยนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ อ่ะให้ดู ความสวยของตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านะฮะ สวยเลยนะครับ อ่ะแจ้งราคาเลยดีกว่าเนาะนะครับ ในส่วนของ Honda Civic F อ่า C สองพันสิบหก นะครับ หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนว่า แม็กสวยขนาดนี้ขอบเท่าไหร่ขอบสิบแปดเออซีรีส์ยางค่อนข้างจะหน้าเตี้ยนะฮะ ดูแล้วมีความสปอร์ตเข้ากับชุดแต่งมากๆเลยนะนะครับ คันนี้เดี๋ยวแจ้งราคาเลยดีกว่านะครับสำหรับ Honda Civic คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ อยู่ที่อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Honda Civic เอฟ ซี สองพันสิบหก คันนี้สีสวยมากนะครับ แล้วก็ชุดแต่งมาเต็มเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตาม เดี๋ยวมีรถอะไรที่น่าสนใจ ผมพามาชมอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ